นี่น้ำส้มควันไม้
น้ำส้มควันไม้
น้ำส้มควันไม้เอามาใส่เนี่ยผสมกับเลือดปลานะจากที่เป็นกลิ่น
นี่
จากที่เป็นกลิ่น
หายเลย
หายเลยกลิ่นหายทันที
อืมแล้วอันนี้ได้มายังไงคะ
อันนี้น้ำล้าง
นี่อันนี้เป็นน้ำหมัก
ล้างปลาเมื่อวานที่แม่ทำปลา
ไม่ค่ะที่แม่หิวอ่ะ
ซื้อมา
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำส้มควันไม้ลูก
อันนี้ซื้อมามาจากที่ว่าเขาเผาเผาถ่าน
เผาถ่าน
แล้วก็สกัดออกมา
ค่ะเขาเรียกน้ำส้มควันไม้
อันนี้แม่จะไปผสมกับ
นี่แหละภูมิปัญญาชาวบ้านลูก
น้ำ แล้วก็เอามารดต้นไม้ มีพื้นที่ให้ใส่อุ้ยน้ำน้ำเต็ม
ต้องเอาน้ำออกก่อน
น้ำเต็มถ้างั้นคงต้องแบบ
ต้องหาอะไรมาตักน้ำออก ไปใส่ในถังเขียวได้ไหม
ถ้า ถ้างั้นไม่ไม่
ในถังเขียวมีอะไรอยู่
ทางเขียวก็เป็นน้ำน้ำนี่แหละ.